โรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ในค่ายสุรธรรมพิทักษ์ เลขที่ แปดสิบสาม หมู่ เก้า ตำบลโพกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ชื่อโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ ได้รับอนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้จัดตั้งเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ โดยนามของค่ายได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ใช้อักษรย่อ สทพ อัตลักษณ์โรงเรียน เรียนดีมีวินัย สีประจำโรงเรียน เทาฟ้า คติประจำโรงเรียน สุดสูสังลภเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา เอกลักษณ์โรงเรียน ความหลากหลายทางวิชาการ ปัจจุบันมีห้องเรียนทั้งหมด แปดสิบสอง ห้องเรียน มีนักเรียนทั้งหมด สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า คน ครูและบุคลากรจำนวน สองร้อยสิบสาม คน ภายใต้การบริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการนิสิตส่งสุข และมีรองผู้อำนวยการโรงเรียน สี่ กลุ่มงานได้แก่ นายรัฐพลจันแก้ว รองผู้อำนวยการกลุ่มงานวิชาการ นายเผด็จปราณีตพลกัง รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป นายสวรรค์ดวงมณี รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารงานบุคคล บริหารงานภายใต้ค่านิยม ทุ่มเท เสียสละ จิตอาสา ของผู้อำนวยการนิสิตส่งสุข วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล บนความเสมอภาคและความเป็นไทย บริหารจัดการเน้นความปลอดภัยสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน การจัดการเรียนการสอนนอกจากห้องเรียนปกติแล้ว โรงเรียนยังจัดให้มีโครงการห้องเรียนพิเศษต่างๆ เพื่อตอบสนองต่อความถนัด ความสนใจ และความต้องการของผู้เรียน ให้ได้เลือกเรียนอย่างหลากหลาย ตามหลักการและแนวคิดของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีห้องเรียนพิเศษที่จัดการเรียนการสอนเฉพาะทางได้แก่ โครงการ อี พี Mini อี พี จัดการเรียนการสอนโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อหลัก โครงการ เอส เอ็ม อี ไอ พี จัดการเรียนการสอนที่เน้นรายวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ โครงการ อี ไอ เอส จัดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ คอมพิวเตอร์ โดยใช้ครูไทยสอนเป็นภาษาอังกฤษ โครงการ P Engineer จัดการเรียนการสอนที่เน้นรายวิชาเกี่ยวกับวิศวกรรมศาสตร์ โครงการ P Cadet พี อี เอ็ม จัดการเรียนการสอนที่เน้นรายวิชาฟิสิกส์และนักเรียนเตรียมทหาร โครงการ Sport Program จัดการเรียนการสอนเน้นรายวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและพละศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชนมีความเป็นเลิศด้านกีฬา แผนการเรียนหลักสูตรคอมพิวเตอร์โปรแกรม จัดการเรียนการสอนที่เน้นรายวิชาคอมพิวเตอร์และธุรกิจ แผนการเรียนหลักสูตรสาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรม นอกจากโครงการห้องเรียนพิเศษ โรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ ยังเป็นศูนย์ ไอ ซี ที ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ให้บริการด้านความรู้ การพัฒนาบุคลากร จัดอบรม ประสานงาน และแข่งขันทักษะทางวิชาการด้าน ไอ ซี ที การบริหารและพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและเครือข่ายผู้ปกครอง ในการกำกับส่งเสริมสนับสนุน ให้คำชี้แนะและเข้าร่วมโครงการต่างๆ ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานที่ภาคภูมิใจในระดับต่างๆมากมาย นอกจากนี้ โรงเรียนยังส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เรียนมีประสบการณ์ในการแข่งขันและทดสอบความรู้ความสามารถของตนเอง ด้านดนตรี โรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุนทรียภาพด้านดนตรี โดยวงโยธวาทิตได้รับเกียรติให้บรรเลงพิธีรับเสด็จในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการประกวดแข่งขันและได้รับรางวัลในระดับต่างๆ ด้านกีฬา โรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เล่นกีฬาตามความถนัดและความสามารถ จนทำให้นักเรียนได้รับคัดเลือกเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย เข้าร่วมแข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติ ได้แก่ โปโลน้ำ ยิงปืน แบดมินตัน กรีฑา และว่ายน้ำ กว่าสี่ทศวรรษที่โรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ยังคงมุ่งมั่น สร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดแก่นักเรียน โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนวิสัยทัศน์โรงเรียน พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล บนความเสมอภาคและความเป็นไทย บริหารจัดการเน้นความปลอดภัยสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อที่จะสร้างคนดี สร้างคนเก่ง สร้างผู้นำให้แก่แผ่นดิน